ครับวันนี้ จะพาเข้า ทานอาหารในร้านไทยนะครับ ร้านไทยในสิงคโปร์นะครับ อาหารไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารภาคกลางภาคเหนือใต้อีสานมีครบนะครับอยู่ในสิงคโปร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเลือกเมนูไหนนะครับ วันนี้ นะครับ เรามาติดตามดูกันนะครับ ว่าอาหารในสิงคโปร์จะอร่อยขนาดไหนนะครับ อาหารร้านไทยนะครับผมอยู่ใน Golden Mile Complex ครับผม ครับสำหรับเพื่อนใหม่เข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม กดสั่นกระดิ่งไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ใน ชั้นสองนะครับ ตรงบันไดนะครับ ที่มองลงมาตรงซ้ายมือนี่ครับ มุมคนทานอาหารนะครับ เป็นร้านหมูกระทะนิวอุดรนะครับ คนจะเต็มตลอดนะครับแทบสำรองโต๊ะไม่ทันต้องรอคิวนะครับ ในช่วงเวลาปกติจะคิวยาวมากนะครับ แต่ช่วงทุกวันนี้ก็ ยังเต็มเลยนะครับผม ข้างบนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างบนนี้ก็ร้านหมูกระทะ นะครับอาหารไทยหลายๆอย่างได้นะครับ อยู่ในชั้นสองนะครับ ทางประตูทางเข้า เพื่อนไทยซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นี่ตรงบันไดเดินลงไปนะครับ ทางซ้ายมือก็คือร้านนิวอุดรนะครับ ตรงไปก็ร้านขายานะครับ นี่ผมเดินรอบ ใน ชั้นสองนะครับ ผมเดินลงมาในชั้นสอง ชั้นสองก็มีร้านหมูกระทะอยู่หลายที่อยู่นะครับผม ตรงทางเดินก็มีนะครับ ถ้าผมคิดว่าผมจะลงไปชั้นล่างนะครับผม ครับลงมาแล้วนะครับผม ลงมาชั้นล่างผมเดินลงมาตรงนี้ก็ เป็นตรงที่ ภัตตาคารเดือนเด่นนะครับผมภัตตาคารเดือนเด่นในโกลเด้นไมล์นะครับผม แต่ผมไม่ชอบทานที่ร้านภัตตาคารเดือนเด่นเท่าไหร่นะครับผมจะจะทานก็ถ้าเป็นรอบดึกรอบอะไรเป็นเย็นตาโฟอะไรประมาณนี้ได้นะครับผม ผมจะเดินไปตามซอยด้านหลังนี่ก็มีร้านอาหารหลายๆร้านอยู่นะครับ ที่เปิดกันใหม่นะครับผม ปรับเปลี่ยนมาขายอาหารนะครับ บางร้านแต่ตรงนี้มีเดิมแต่เดิมเดิมอยู่แล้วครับ ตรงนี้ คนขยายออกมาเต็มหมดอยู่แล้วครับ ไม่ค่อยมีที่นั่งนะครับ หน้าร้านในในร้านจะเต็มออกมานั่งหน้าร้านนะครับ ตรงมุมสุดก็คือร้านบ้านเบียร์ไทยนะครับผม ถ้าจะทานก๋วยเตี๋ยวผมก็จะมาทานที่ร้านเบียร์ไทยนะครับ ที่บ้านเบียร์ไทยจะก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยมากนะครับ เราจะเรียกก๋วยเตี๋ยวไหนนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหรือว่าอะไรนะครับ ก็เลือกได้ ก็คนมาใช้บริการรับประทานอาหารกันเต็มตลอดนะครับ ร้าน สำหรับร้านบ้านเบียร์ไทยนะครับนี่ คนเยอะนะครับ ไม่ใช่มีแต่คนไทยนะครับ คนคนจีนหรือว่าคนถ้าเป็นวันหยุดก็คนพม่าก็จะเยอะนะครับ คนเมียนมาเยอะนะครับ ก็เข้ามาทานกันที่นี่นะครับ ผมไม่ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้ผมจะไปทานอะไรดีนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนนะครับผม ถ้าทานก๋วยเตี๋ยวผมจะทานที่ร้านเบียร์ไทยที่ผ่านมานะครับ ผมเดินมาด้านหน้านะครับ ตรงที่ร้านส่งเงินกับตรงข้ามร้านขายโทรศัพท์นะครับ ผมชั้นล่างนะครับ มุมป้ายสีส้มก็คือร้านหนองคายนะครับ ผม มีทั้งสองฝั่งนะครับ ร้านหนองคายฝั่งขวามือก็ใช่ ฝั่งซ้ายมือก็ใช่นะครับ ก็มีหมดนะครับ จะเป็น จิ้มจุ่มหรือว่าอะไรแล้วเราจะสั่งนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นเครื่องดื่มอะไรก็สั่งได้นะครับ นั่งทานได้แล้วทุกวันนี้นะครับผม แล้วเราจะจะสั่งอย่างไรก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อาหารไทย อาหารลาว อาหารอีสานก็ได้นะครับ มีหมดนะครับ ผมมานั่งแล้วนะครับ ผมเข้ามาร้านหนองคายมุมขวามือด้านนี้นะครับผม อยู่สิงคโปร์เหมือนได้กินอาหารที่หนองคายนะครับ ร้านหนองคาย ก็ราคาตามนี้นะครับ สิบห้าเหรียญ สิบสองเหรียญนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ จะเลือกทานอะไรนะครับ ตามเมนูนะครับ นี่ ก็น่าทานทั้งนั้นนะครับ ดูในรูปนะครับผม แต่ทำออกมาแล้วก็ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะ น่าทานขนาดไหนนะครับ ผมยังไม่บอกนะครับ อุบไว้ก่อนว่าผมสั่งอะไรนะครับ แล้วค่อยดูกันนะครับ ว่า ผมจะสั่งตามเมนูที่เขามีมาให้นี่ไหมครับผม นานทีนะครับ เข้ามานานๆทีก็ อยากทานอาหารที่เออที่จริงเราก็ทำเองได้หรอก แต่ซื้อซื้อมามือเครื่องปรุงเราอะไรหลายๆอย่าง มันก็ต้องได้ซื้อหลายๆอย่างให้ครบนะครับ ไม่เหมือนที่ร้านเขานะครับผม แต่ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ มันไม่ประหยัดเหมือนเราเอ่อทำเองนะครับ เราทำเองก็ ทานได้เยอะนะครับ ทานครั้งเดียวไม่หมดเราก็เก็บไว้ทาน ปรุงหลายครั้งได้นะครับ เราซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็ เราก็เก็บไว้ปรุงไว้ทานกันหลายครั้งได้นะครับ แต่ตรงนี้เราก็แค่ทานครั้งเดียว แต่ราคามันก็จะหนักหน่อยนะครับ แต่เราไม่ได้ทานทุกวันนะครับ ถ้ามาทานตรงนี้ทุกวันก็คงไม่ไหวนะครับ คำตอบค่า จ้างแรงงานเราด้านไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับผม ทานอาหารในร้านก็จะแพงเป็นธรรมดานะครับผม ก็นานทีครับ มาทานครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่ครับมาแล้วครับอาหารที่สั่งนะครับผม นี่คือ ซุปหน่อไม้นะครับผม ก็หน่อไม้ก็ไม่ใช่หน่อไม้สดเท่าไหร่นะครับหน่อไม้ดองอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวสักนิดนะครับผม ถ้าเราทำเองก็น่าจะอร่อยไปอีกแบบนะครับจะอร่อยกว่ามากผักก็มีนะครับมีเอ่อมีกะหล่ำปีแล้วก็ใบบัวบกนะครับ ใบบัวบกแล้วก็ใบชะพูนะครับใบชะพูผักอีเลิศบ้านเรานะครับภาษาอีสานนะครับนี่เป็นย่างไส้นะครับไส้หมูไส้ย่างครับผม น่าทานครับ ชอบตรงที่ตรงนี้แหละครับผม ไส้ย่างนี่แหละครับทานกับ ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ ซุปหน่อไม้นะครับน้ำจิ้มก็มีนะครับผม ครับผมอาหารสำหรับมื้อนี้ของผมที่นี่นะครับฝากท้องที่ร้านหนองคายนะครับผม นี่ก็ข้าวเหนียวนะครับผม มาดูกันนะครับว่าผมจะทานหมดไหมนะครับคนเดียวนะครับนี่ข้าวเหนียวสั่งมาห่อหนึ่งก่อนนะครับนี่ถ้าไม่พอจะได้สั่งอีกห่อนะครับผม ก็พยายามทานช้าๆนะครับผมใจเย็นๆนะครับไม่ได้รีบร้อนเท่าไหร่นะครับนั่งทานคนเดียวนะครับผมมีเท่าที่เห็นนี่นะครับ ก็ ซุปหน่อไม้นะครับผมก็ ไส้ย่างนะครับแล้วก็ผักนะครับผม ผักก็มีประมาณสามอย่างนะครับมีผักกะหล่ำแล้วก็ ใบชะพูแล้วก็ ใบบกครับผม ก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับขวดเล็กเท่านี้นะครับผม อยากรู้ราคาไหมครับว่าเท่าไหร่เนี่ยผมจ่ายไปเท่าไหร่นะครับอยู่ในนี้นะครับ ยี่สิบห้าเหรียญนะครับกินให้คุ้มนะครับไม่ให้เหลือนะครับ ยี่สิบห้าเหรียญครับผม <laughs> ยี่สิบห้าเหรียญคูณเงินไทยเป็นเงินไทยเหรียญหนึ่งก็ประมาณยี่สิบสี่นะครับตอนนี้ยี่สิบสามกว่ายี่สิบสี่นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับประมาณนี้นะครับ ไม่เหลือนะครับ เต็มอิ่มเลยนะครับครับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับผมบ๊ายบายครับผม